สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ขอนำเสนอ ตอนที่มีชื่อว่า ปะทะเซียนหมากแปดทิศครับนะครับ ก็จับคู่ออนไลน์นะครับอยู่ในหมากรุกขั้นเทพนะครับ มาเจอกับ user นะครับ ห้าหกแปดห้าหนึ่งนะครับเซียนหมากแปดทิศนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เป็นหมากสีแดงเปิดด้วย ม้าเทียม นะครับ คนขุนพลนะครับคนขุนพลเดี่ยวไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงซ้ายครับทิ่มริมไปก่อนนะครับในตำแหน่งนี้ครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเราจะกินตัดเข้าไปข้างในนะครับทำให้ทรงเบี้ยของสีแดงเสียนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าก็จะงักไปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาแบบนี้ก็กินเข้าไปครับอืมจริงๆทิ่มใส่โคนเลยก็ได้นะอ่ะไม่เป็นไรครับทิ่มใส่เข้าไปครับคู่ต่อสู้ก็นำโคนมากินเบี้ยสองหนึ่งนะครับ กินสองหนึ่งก็ให้กินไปเลยนะครับจังหวะนี้ก็เอาเบี้ยกินโคนเข้าไปเรียบๆนะครับ อืมเหมือนแอปจะค้างหรือเปล่าอ่ะกินเข้าไปครับ คู่ต่อสู้ ไม่กินตอบนะครับเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างถ้าคู่ต่อสู้เอาม้ากินเบี้ยนะครับ ที่ตำแหน่งช้อชิง ห้านะครับไก่เก้าฟ้าก็จะนำม้าซ้ายนะครับกินเบี้ยนะครับหน้าเม็ดของสี แดงนะครับคู่ต่อสู้ นะครับเสียนหมากแปดทิศตั้นนี้ก็ดันโคนขึ้นมาผูกเม็ด นะครับยังไม่กินเบี้ยของเราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับทางด้านปีกขวา นะครับ ทรงหมากม้าซ้ายของไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นทรงรูปทรงแปลกๆนะครับ เพื่อนๆที่สูงก็บอกอยู่ครับม้าซ้ายทำแม่งทำแม่งนะครับ ก็เป็นม้าซ้ายส่วนตัวนะครับเป็นสไตล์ส่วนตัวที่คิดค้นมา รูปทรงไม่สวยงามนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ จังหวะนี้สีแดงนำเรือมาผูกโคนนะครับส่องมาหาเราก็ยันขึ้นไปเลยครับ ถ้าคู่ต่อสู้ทิ่มใส่เข้ามาเราก็เอาโคนกินเข้าไปเลยครับสองหนึ่งครับแลกเบี้ยไปเลยนะครับ ก็วัดกันไปครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่เอาครับหุบเรือมาแบบนี้ อืมเสริมโคนขึ้นไปครับถ้าคู่ต่อสู้แทงใส่โคนนะครับ เบี้ยทางด้านปีกขวานะครับเบี้ยลอยๆนะครับแทงเข้ามานะครับเราก็ถอยโคนตัวขวามือกลับมายืนตำแหน่งนะครับ ตั้งหลักตั้งทรงใหม่นะครับ เรามาดูกันต่อว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงกับในตำแหน่งนี้ แทงเบี้ยริมนะครับ แทงเบี้ยริมเราคงต้องสกัดเบี้ยริมไว้เหมือนกันครับต้องแทงแทงสวนขึ้นไปครับเป็น มอนยันหลักนะครับค้ำไว้ก่อนนะครับถ้าไม่งั้นคู่ต่อสู้แทงเบี้ยคู่ขึ้นมาทางด้านปีกซ้ายนะครับในอนาคตก็มาทิ่มใส่ม้าเราทำให้ม้าเราเสียตำแหน่งครับจังหวะนี้ก็มอนยันหลักไว้ก่อนครับนะครับค้ำเบี้ยที่กอไก่สี่ไว้ คู่ต่อสู้จะบุกยังไงต่อครับในตำแหน่งนี้นะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโยนเม็ดเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไฟบังคับนะครับถ้าเราไม่กินนะครับ เม็ดก็จะไหลมานะครับ มาแทงใส่ม้าเรานะครับเม็ดเขาก็จะสวยมากครับตำแหน่งนี้จำเป็นต้องกินครับ โดนบังคับนะครับโดนบังคับครับแทงเบี้ยขึ้นไป นะครับทำให้เบี้ยสามตัวสวยงามของสีแดงต้องเป็นเบี้ยขั้นบันไดนะครับ คู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้า ถ้าถอยม้ามันจะช้าไปไหมนะครับ โยนม้าขึ้นไปให้โคนกินเลยไหมนะครับโยนขึ้นไปเลยครับ นะครับเพื่อเปิดช่องครับยอมเสียสองหนึ่งครับยอมเสียสองหนึ่ง เปิดช่องให้โคนกับโคนสองตัวเราได้ไหลไปครับ ก็มาดูตัวหมากกันตอนนี้ก็มีเบี้ยอยู่สี่ใบของสีขาว สอง สี่ หก เจ็ดสีแดงมีเบี้ยเจ็ดใบนะครับอือหือ จังหวะนี้ก็ โยกโคนขึ้นไปครับ ตอนนี้ตัวเด่นๆของสีแดงก็จะมีม้านะครับม้าที่หลุดออกมาหนึ่งตัวนะครับเข้ามาในดินแดงในดินแดนของเรานะครับ จังหวะนี้เราก็ขึ้นขุนไปผูกเบี้ยนะครับ เราจะได้นำโคนไปใช้งานได้ในอนาคตนะครับ เก็บขุนเข้าป้อมนะครับทางด้านปีกซ้าย ตาต่อไปนะครับ สีแดงจะบุกไก่ก้าวฟ้ายังไงครับในตำแหน่งนี้ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เราคอยเราชมกันนะครับ คู่ต่อสู้ แทงเบี้ยตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้าง สี่ อืมแล้วเราจะเดินอะไร ไหลโคนไปเลยไหม เอาเรือมากด อืมเราก็แทบจะไม่มีตัวเดินเหมือนกันครับเบี้ยของสีแดงชะเง้อหงายอยู่นะครับ จังหวะนี้ไปครับ อืม เขาลอยเบี้ยใส่โคนเราได้แล้วโคนเราขาดนะครับโอ้โหไก่ก้าวฟ้า คิดไม่ละเอียดนะครับ ภาวนาให้คู่ต่อสู้ไม่เห็นครับคู่ต่อสู้เห็นครับ ลอยเบี้ยมานะครับ ถ้าเราไม่กินเราก็เสียโคน เรากินเราก็เสียโคนครับก็ กินครับเพราะเป็นจังหวะทีรุกนะครับ ถอยโคนกลับมา สีแดงกินโคนเราไปแล้วนะครับโอ้เสียดายจริงๆนะครับ อ่ะสงครามยังไม่จบยังไม่นับศพทหารนะครับ ก็ เดินเม็ดขึ้นไปเขารุก ก่อกวนเราอีก จังหวะนี้ก็ หุบเรือมาผูกม้าไว้ก่อนครับเผื่อเราขยับม้าขึ้นไปเบี้ยเชิงหงายของสีแดงก็จะได้ไม่เป็นปัญหากับเรานะครับ เบี้ยสีแดงถึงจะมีเยอะกว่าเราแต่ก็เป็นเบี้ยฟันหลอครับ สีแดงยกม้าขึ้นมากันในตำแหน่งนี้จะทิ่มเบี้ยขึ้นมาหรือเปล่า ยกม้าขึ้นไปครับ ไปจับกินเบี้ยก่อน แล้วก็มีตำแหน่งลุกนะครับถ้าคู่ต่อสู้นำเรือมา มากดเราหรืออะไรเราก็จะลุกคาดกินเรือนะครับ ก็เป็น ซุ่มโป่งครับซุ่มโป่งซุ่มไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยนะครับ เบี้ยสีแดงลอยมาครับลอยมา ถ้าใช้คนกินไม่ดีครับใช้เบี้ยกินดีกว่า นะครับ กินเราไล่ม้าครับถ้าเราใช้คนกินเขาอาจจะตัดโคนเราได้นะครับ หรือไม่เขาก็ไม่กลัวนะครับ เอาม้ามาลุกก็ดันขุนขึ้นไปอ้าว กินโคนเราซะงั้นอ่ะกินเอาโดนลุกอีก อืมต้องผูกเบี้ยครับ จับกลับมาครับ อ้าวกดสด เรียบร้อยครับแบบนี้ครับ ที่ตั้งใจไว้นะครับมาซุ่มโป่งนะครับลุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับกิน เรือเข้าไปเขาต้องใช้เรือกินมากดเราเอ้า แอปค้างครับแอปค้างวิธีการแก้ไขนะครับให้เรากด อ่าออกจากหน้าจอนะครับ นะครับกดทิ้งไปเลยนะครับออกจากแอปนะครับกดทิ้งไปครับ นะครับปัดทิ้งไป นะครับแล้วเราก็มาเข้าแอปใหม่อีกรอบนึงนะครับ เข้าแอปใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับ เกมของเรายังอยู่นะครับถ้าเรา รู้ตัวทันครับเห็นไหมครับเอ่อก็จะไม่หายครับเป็นการแก้ปัญหานะครับกับท่านที่บอกว่าบางทีแอปมีปัญหาแอปค้างแอปอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้วิธีนี้ครับเห็นไหมครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตั้งตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ รอเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งกลับมาในตำแหน่งนี้เราก็นำเรือทางด้านปีกขวากินเบี้ยนะครับผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้นะครับ ผูกเบี้ยจุดอ่อนพร้อมที่จะซ้อนเรือนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เบี้ยเบี้ยเท่ากันเป็นเม็ด เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเรือสู้ม้านะครับ เริ่มจะเป็นต่อแล้วนะครับขยับขุนมาแบบนี้เราก็หมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ สีแดงเริ่มมีปัญหาแล้วครับขุนสีแดงอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับโอ้โหไก่ก้าวฟ้าเกือบหลับนะครับ แต่ต้องกลับมาให้ได้นะครับคู่ต่อสู้ก็เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีหน่อยๆนะครับ หน้าจอก็เริ่มเตือนแล้วนะครับเหลือไม่ถึงนาทีแล้วไก่ก้าวฟ้าก็เหลืออยู่ประมาณสองนาทีนะครับ ก็มีปัญหาครับจังหวะนี้เอาเรือไปจับกินม้าแล้วก็นำเรือไป กดกินม้าอีกนะครับ เรือของเจ็ดเสร็จทุกรายนะครับในตำแหน่งนี้ครับ หน้าจอแดงแล้วต้องรีบไปเหมือนกันครับไปครับ อ่ะจังหวะนี้ก็เอาเรือกินลุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับถอยไปไหน นะครับ อนาคตเราก็ดันเบี้ยขึ้นไปเพื่อไปผูกเรือนะครับ เราก็จะนำเรือทางด้านปีกซ้ายลุกจนนะครับคู่ต่อสู้หงายก็ลุกจนสวยงามครับโอ้โหนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับหรือทาง TikTok นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ครับถ้าต้องการสนับสนุน creator ก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับ